มีโอกาสที่มันจะหลุด อุ้ยเฮ้ยมันตัวใหญ่นะเนี่ยมันดึงแรงมากเลยอ่ะ มันดึงแรงมากเลยดูดูดูเบ็ดตึงมากเลย
พี่โดดเลยพี่พี่โดด
ซ้ายขวาซ้ายขวาบอกเด้อ
ฝั่งนี้ก็ได้อ่ะ ยังไม่หลุดยังไม่หลุดยังไม่หลุด
เดินเลยบีเดินเลย บีเดินเลย
มาแล้ว
เดินเลยรับแน่น้องน้องรับแน่นั่นรับเบ็ดแน่
เราต้องเดินตามมัน
ตามเลยตามเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกยก ยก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 
ยกยกขามาแล้วมันขามาแล้ว
พี่ดิพี่ยกดิเออ
ขามาเป็นลาพี่
เดี๋ยวยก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  ปลารอดไหม ไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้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 
ไปไปเดินเดิน
โอ้ยระวังระวังระวังหลังหลังเลยทางมาลูกโป่งแกงอยู่แฟบเลย มาได้นี่
เล็กเล็กระวังเล็กระวังเล็กเล็ก
ตามมาเลยตามมาเลย
ตามมาตามมา
สวาย สวายสวาย วันนี้สวายมั้งสวายสบาย
เอ้ยเบื่อบ่สบายเว้ยเบื่อเว้ย
มันหนีจากสวายมาแล้ว
เบ็ดเบ็ดดวงเดียวหรือเปล่า เบ็ดดวงเดียวหรือเปล่าเบ็ดหลายดวงดึงออกมาเลย
ว้าว
เต็มปากเต็มปากเต็มปาก
ก็ปวดฟู
ตัวนี้ยังมาอยู่
โอ้ยที่ตักแม่
ตักหน่อยแต่มันเงาแล้ว ไงเรื่องสั่นในบ้านนี่
ที่ได้ใจมันเนี่ย
เงาอยู่นั่น
จะมีเพลงจะมีเพลง
เอ๊ะบ้าน
ไปเอาไปเอาพี่สนาม
ได้อยู่แล้ว
เอาละย่ำแล้วน้องน้ำแล้ว เอาเอาเอาบีบไปบีบไปเอา
ขึ้นพุ่นละขึ้นพุ่นละยัง ว่าหันเลยอยู่ข้างหลังรถ
ตัวใหญ่อยู่นะ
ของเจ้าของหมดก่อนรอดมั้ง
มันเบ็ดมันเกี่ยวกัน
ระวังเล็กดีระวังเล็ก ถอยมา
โอ้ตัวใหญ่จังอ่ะ แปลตัวช่างนะ
ลงทุนร้อยเดียวนึงนะขายเก้าสิบก็ แล้วก็เหลืออยู่แล้วสิบให้ได้อีกคนนึง
ใหญ่มาก
ไปแบบบ่มีเหงาวะ แค่ว่า
เอาไปแล้วเหรอ
บ่มีเหงา
ปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบเลยนี่
ทางตัวใหญ่เหมือนกัน
ตัวละบาทตัวละบาท ตัวละบาท สบายขึ้นนี่
ตึกไม่
ยังบาทไม่ ไม่ใส่ ปลาสวาย ปลาสวาย สวัสดีครับ
ขนมปังบ่
แม่ละเก้าสิบบาทเป็นขายนะ
ตัว
ลงทุนร้อยเดียวขาย
อ๋อบ้านนี้